มาเลยถ่ายรถแล้วตักน้ำมา นี่ครับผมถ่ายรูปรดน้ำรดดีๆตั้งใจรดตั้งใจรดเองให้ดีแต่มันตาย ตรงนี้อีกแล้ว ให้มันรอดเดี๋ยวนี้ได้ขยายเราได้แยกกันนะให้มันท่วมๆก่อนให้ชื้นๆก่อนเดี๋ยวเย็นๆเราค่อยแยกกันนะใส่กระถาง อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งไปอีกเที่ยวหนึ่ง ภารกิจครับมาเข้ามาครับผม ตั้งใจตั้งใจเอกไปอีกเที่ยว อีกเที่ยวหนึ่งอีกเที่ยวหนึ่งไปอีกเที่ยวหนึ่งจบเลยให้มันชุ่มชื้นหน่อยเดี๋ยวตอนมืดๆเลยแยกเย็นๆหน่อยได้แยกใส่กระถางนี่ครับผมภารกิจ ตั้งใจเอกตั้งใจทำดีๆใจเย็น ต้องมีสมาธิ อีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวไปอีกเที่ยวหนึ่งจบเลย ให้มันชุ่มชื้นนะเดี๋ยวทอดไข่แน่วันนี้เด็กได้เป็นเชฟอะเชฟเอก เดี๋ยวชมแต่มานี่ครับผม อีกเที่ยวจบช้าๆใจเย็นนะเดี๋ยวมันตาเดี๋ยวมัน ใจเย็นใส่ใจรักต้องรักผักเอกตั้งใจใส่ปลูกผักต้องใจเย็น ให้มันขาดน้ำไง ให้น้ำก่อน นี่ครับผม ยกมือสองมือนี้เอกนี่ภารกิจเสร็จแล้วเอกนี่มองหน้าโอเคไปเรียบร้อย